สวัสดีครับ FC IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ คัดพิเศษเกรด A มานำเสนอพี่ๆ FC IZE USED CAR เห็นหน้าตากันแบบนี้แล้วคงจะเป็นรถของใครหลายคนที่ใฝ่ฝันอยากจะสัมผัส อยากจะใช้รุ่นนี้ วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับผม ราคามันไม่แพงแล้วนะครับผม คันนี้คือ Honda Civic FB Boy นะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เป็นรถของเจ้าสัวชื่อดังย่านไชน่าทาวน์อาศัยอยู่ในย่านเยาวราชตลอดเวลา และที่สำคัญจอดในร่มจอดในตึกตลอดเวลา ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญของ Honda ทุกระยะเข้าศูนย์บริการตลอดไม่เคยสัมผัสมือช่างด้านนอกแต่อย่างใดนะครับผม คันนี้คือ Civic F B Boy ปี 2013 มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม สีเทาเมทัลลิกเดิมๆจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สีสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผม เราทำการสปาภายในสปาห้องเครื่อง ขัดเคลือบ ให้อย่างดีนะครับผม รถคันนี้ผม เก็บงานแค่สปาเท่านั้นนะครับผมบอกเลยเก็บงานแค่สปาเท่านั้น รถก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมาย เพราะว่าเจ้าของดูแลเป็นอย่างดี ตรวจเช็คซ่อมบำรุงในศูนย์บริการตลอดนะครับผม จะมีใครสักกี่คนนะครับ รู้ว่าตัวเองจะขายรถภายในเดือนหน้าแล้ว จะเอาไปเข้าศูนย์ให้นะครับ จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อน จะเปลี่ยนยางให้นะครับผม และจะต่อประกันชั้นหนึ่งให้ และวันที่มาส่งรถจะเติมน้ำมันให้เต็มถัง ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับ มีแต่พี่คนนี้นะครับผมดูแลรถเป็นอย่างดีและเอ่ยกับผมว่าที่พี่ทำให้พี่อยากให้เจ้าของใหม่เอาไปใช้งานโดยไม่ต้องซ่อม และเอาไปใช้งานอย่างมีความสุข และดูแลรถเขาให้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขารักรถคันนี้มากนะครับ บางคนถามว่ารักแล้วขายทำไมนะครับผม เมื่อถึงวันหนึ่ง เราก็ต้อง up step เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับ ไม่มีใครใช้ของชิ้นเดิมไปตั้งแต่เกิดยันตายนะครับผมคิดง่ายๆนะครับ เป็นคุณคุณมีกำลังคุณก็ซื้อใหม่นะครับผม ตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม สีอาจจะมีริ้วรอย อาจจะมีสะเก็ดหินบ้างตามการใช้งานเล็กน้อย แต่มีประกันชั้นหนึ่งไว้ให้คุณเคลมนะครับผม ยางเลือกใช้เป็น Bridgestone เปลี่ยนในศูนย์ ตอนนี้เป็นยางปี 2024 นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคิดจะเปลี่ยนรถแล้ว ใครเขาจะมานั่งเปลี่ยนยางเป็น 2-3 หมื่นบาท เพื่อให้คนใหม่เอาไปใช้งานครับ แต่มีพี่คนนี้นะครับผมนี่นะฮะ ภายในสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านเบาะหนัง ไม่มีฉีก ไม่มีขาดระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัยมีแอร์แบ็กวิทยุเดิมจากโรงงาน ภายในสวยใสสะอาดสะอ้านปุ่มต่างๆ ไม่มีลอกเลยนะครับผมดูแลเป็นอย่างดี ดูดิครับ ปุ่มต่างๆ ที่พวงมาลัยคอนโซลกลางคอนอะไรนะครับ ปุ่ม Econ ไม่มีลอกเลยนะครับ ไม่มีลอกเลยนะครับผมนี่นะฮะเป็นรถมือเดียวแท้ๆดูแลอย่างดี โดยผู้เชี่ยวชาญและ เดี๋ยวผมจะมีไคลแม็กให้ดูนะครับว่ามีอะไรให้ดูนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา 300,000 กว่ากิโล บางท่านบอกว่าเยอะนะครับสำหรับ 300,000 กว่ากิโล แต่ผมมองว่าถ้ารถได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญ ของ Honda โดยตรง ผมมองว่า มันไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าเขาตรวจเช็คทุกระบบเลยนะครับผม เดี๋ยวตากล้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะฮะ เดี๋ยวตากล้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับ ปิดประตูนะครับ เดี๋ยวจะได้ให้ดูเลขไมล์ชัดๆนะครับผม นี่นะครับ เลขไมล์วิ่งมา 300,000 กว่ากิโลนะครับ แท้ๆนะครับ ไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดนะครับ บางท่านบอกว่าเลขไมล์เยอะนะครับ แต่ผมบอกเลย ถ้าได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญของ Honda Honda ผลิตรถมา และก็ได้ service ของ Honda ผมมองว่ามันไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารถบางคันผมเคยซื้อมาวิ่งแค่ 30,000 โล แต่ไม่ได้รับการดูแลเลย เน่ายิ่งกว่านี้ แต่อันนี้ได้รับการดูแลทุกระยะนะครับผมบอกเลยอย่าไปซีเรียสกับเรื่องเลขไมล์นะครับ เพราะว่ารถผลิตขึ้นมาสามารถใช้ได้เป็นล้านโลเลยนะครับ เพราะว่าเขามีเลขไมล์ถึง 999,999 กิโลเมตรนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ รถถ้าดูแลจริงๆ มันใช้ได้เป็นล้านโลนะครับ เขาคิดค้นมาไม่งั้นเลขไมล์เขาไม่ตันที่แสนโลหรอกนะครับผม ด้านหลัง กว้างขวางใส่ของได้เยอะ สามารถเปิดจากฝากระโปรงท้ายได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ใส่ของได้เยอะ ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผม และคันนี้สามารถเติมเชื้อเพลิง E85 เดิมจากโรงงานได้เลยนะครับ เติมได้น้ำมันทุกอย่างที่มีในประเทศไทยที่เป็นเบนซินนะครับ ทั้งแก๊สโซฮอล์นะครับผมจนถึง 97 เลยนะครับผม เติมได้ตั้งแต่ E85 91 95 E20 นะครับผม จนถึง 97 เลยนะครับผม หลุมอะไหล่สวยงามนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบ ไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะ รถสวยจริงๆนะครับ แม้แต่กระจกนะครับ รถวิ่งมาใช้มาเยอะก็จริงนะครับ แม้แต่กระจกรอบคันนะครับ ตาฮอนด้าอยู่ทุกคัน แม้แต่กระจกบานหน้านะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ยังเป็นกระจกเดิมตั้งแต่โรงงานสติ๊กเกอร์เดิมตั้งแต่โรงงานนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง แต่ก่อนจะไปดูในส่วนห้องเครื่อง ผมอยากจะให้ดูประวัตินะครับผมอยากจะให้ดูประวัตินะครับ นี่นะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าถ้าได้รับการดูแลเรื่องเลขไมล์ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่องเลขไมล์คันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณอยากได้รถดีๆ แบบพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรเลย เจ้าของดูแลเป็นอย่างดี ผมแนะนำคันนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ฟิล์มต่างๆเพิ่งติดนะครับผม นี่นะฮะ ฟิล์มต่างๆเพิ่งติดนะครับ แล้วก็ บิลที่เข้าศูนย์นะครับ นี่นะฮะ มาเป็นปึ้งอย่างนี้เลยนะครับ ใครอยากรู้ว่ารถผ่านการ service อะไรมาแล้วบ้าง คุณไปดูเอาเองนะครับ เอกสารมี เกินครึ่งรีมกระดาษ A4 นะครับ1รีมมีประมาณ 500 ใบนะครับ แต่เนี่ย บิลมีเป็นร้อยร้อยใบเลยครับไปนั่งดูไปนั่งไล่กันเอาเองนะครับผมถ้าไล่กว่านี้คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับแต่ผมกล้าการันตีผมบอกเลยนะครับรถที่วิ่งแสนสองแสนโลบางคันนะครับเอามาเทียบกับคันนี้นะครับผมบอกเลยเผลอๆเทียบไม่ติดพี่ลองมาเทียบกันได้เลยสูสีกันได้เลยนะครับผมนี่นะฮะเพราะรถทุกชิ้นอะไหล่เป็นอะไหล่แท้จากโรงงานโดย Honda นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบเกียร์ออโต้เปลี่ยน smooth ไม่มีกระตุกไม่ต้องรอร้อนช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีดังซักแอะเลยนะครับนี่นะฮะ วิ่งทางไกลสบายๆเลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับวิ่งให้ครบล้านโลไปเลยก็ได้นะครับผมนี่นะฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานคานหน้า เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานเครื่องเดิมจากโรงงานเลขเครื่องเลขตัวถังตรงกันหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์แต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับ นี่นะฮะรถเดิมๆนะครับทุกอย่างเป็นอะไหล่แท้ของ Honda ทุกชิ้นนะครับ กล้าการันตีเลยนะครับว่าเป็นอะไหล่แท้ของ Honda ทุกชิ้นนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับผม ไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นซาบสัตว์แต่อย่างใดนะครับปุ่มวิทยุต่างๆอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมนี่นะไม่มีถลอกปอกเปิกเลยนะครับ ไฟสามารถใช้งานได้ครบนะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านไม่มีห้อยตกลงมานะครับผมรถคันนี้ service นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเพิ่งเข้าไปเมื่อวันที่27เดือน8นะครับก่อนขายก็ยังเข้าไปเข้าอีกที27เดือน2ปีหน้าเลยนะครับผมนี่นะฮะเข้าที่ศูนย์ Honda พระราม3นะครับผมศูนย์ Honda service โดยช่าง Honda ทุกระยะนะครับผมจึงบอกว่าเลขไมล์ไม่สำคัญนะครับและน้ำมันเต็มถังนะครับผมใครจะมีใครบ้านะครับก่อนขายต่อประกันชั้นหนึ่งให้เติมน้ำมันให้เต็มถังเปลี่ยนยางให้ถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์เช็คให้อีกครั้งมีแต่พี่เขาคนนี้แหละครับที่เขาอยากจะให้ลูกค้าเจ้าของใหม่ได้รถดีๆไปใช้งานนะครับผมใครที่อยากได้นะครับรถคันนี้อยู่ที่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลผมส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์นะครับผมตัวรถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับมีหน้าที่ซื้อไปขับอย่างเดียวนะครับซื้อไปขับอย่างเดียวน้ำมันถังแรกไม่ต้องเติมมีคนเติมให้คุณแล้วนะครับผมนี่นะฮะมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับผมยางไม่ต้องเปลี่ยนประกันชั้นหนึ่งไม่ต้องต่อรถไม่ต้องทำอะไรเอาขับไปใช้งานไปเข้าศูนย์ได้ต่อได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ อยากได้หรืออยากซื้อให้ลูกให้หลานก็ดีนะครับเพราะว่าวัยรุ่นก็นิยมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมเป็นรถที่โอเคนะครับเป็น Honda Civic นะครับนิยมตลอดกาลนะครับไม่มีเอาไม่มีตกยุคนะครับขับไปอีก5ปี10ปีก็ยังทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับผมนี่นะครับใครที่อยากได้นะครับตัวรถราคาแค่ 200,000 กลางๆเท่านั้นนะครับอดีตค่าตัว 900,000 กว่าบาทปัจจุบันผมขายแค่ 200,000 กลางๆนะครับราคาในตลาด3กว่าเยอะแยะนะครับลองเปรียบเทียบดู ใครที่อยากตัดสินใจซื้อหรือชอบแล้วนะครับ อยากจะมาจำอยากกักคนอื่นนะครับ คุยกับที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนทะเลาะกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อน คุยกันก่อนว่าราคาสุดท้ายคุณไหวที่เท่าไหร่ ค่อยโทรหาผมนะครับ ไม่ใช่โทรหาผมแล้วจะต่อรองราคาแล้วเอาไปปรึกษาเมียอีกทีไม่เอานะครับ เสียเวลาแล้วก็เสียเวลาคนอื่นกักคนอื่นเขาเปล่าๆนะครับ ไม่พร้อมอย่ามาจำนะครับ แล้วก็คุยกันให้เรียบร้อยก่อนค่อย มาหาผมนะครับปรึกษาเมียก่อนนะครับ หรือว่าถ้ากลัวเมียให้เมียโทรหาผมได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ อยากทดลองขับมาทดลองขับได้ที่หน้าร้านนะครับ และไม่ต้องโทรถามนะครับว่ารถได้เท่าไหร่โทรมากลับไปคุยกับเมีย พี่คุยกับเมียให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่กักคนอื่นนะครับ และบางคนบอกว่ารถสีเป็นแบบนี้ เลขทะเบียนเป็นอย่างนี้ เลขทะเบียนไม่ถูกกะโหลกสีไม่ถูกโฉลกในมือถือพี่ดูให้ชัดเจนก่อน ผมถ่ายคลิปจากสินค้าจริง ไม่ได้ยืมป้าข้างบ้านมาถ่ายนะครับ เลขทะเบียนก็เลขเดิมๆแบบนี้ ผมเปลี่ยนให้ไม่ได้นะครับ อยากได้ไปซื้อเลขประมูลเลขอะไรเอานะครับรถทุกอย่างจะถ่ายจากสินค้าจริง อย่าโทรมากวนตีนนะครับผมบอกเลยว่าอย่าโทรมากวนตีน ผมไม่ได้ฉุนเฉียวนะครับ ขอให้คนเข้าใจจริง หารถดีๆมาให้คัดพิเศษมาให้ก็ว่าเหนื่อยแล้ว แต่อย่าให้มาเหนื่อยกับคนพวกนี้อีกเลยนะครับรถขนาดนี้บางคนบอกว่ารถปีเก่ารถนู่นรถนี่รถนั่นนะครับ บอกเมียพี่ด้วยนะครับว่ารถ ถ้ามีปัญญาซื้อรถที่ราคาแพงกว่านี้อยากได้ปีใหม่ๆ มันก็มีในตลาดแต่คุณมีตังจ่ายหรือเปล่า ถ้าคุณมีตังจ่ายคุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอารถแค่วิ่งแค่ 2,000 โลปีใหม่ๆนะครับผมเปรียบเทียบดูนะครับ ราคาที่เราขายไม่ได้แพงกว่าตลาด แล้วก็เหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่คุณจ่ายแน่นอนนะครับรถขับขี่ดีจริงๆนะครับ วันนี้ลองให้ดูกันยาวๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ ถ้าเห็นแล้วเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจอง ผมบอกเลยสภาพนี้อยู่ไม่นาน แต่ก่อนมัดจำคุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่กักคนอื่นเขาไว้นะครับขอให้คนพร้อมจริงเท่านั้นนะครับ ที่จะเอาไปนะฮะใครไม่พร้อมไม่ต้องนะครับผมโทรมาต่อราคาแล้วหายไปปรึกษาเมียไม่ต้องโทรนะครับผมเพื่อเราจะได้อยู่กันยาวๆผมขอเอาเวลาไปหารถดีๆ มาบริการพี่ๆ FC ที่เขาอยากซื้อดีกว่านะครับ ไม่ใช่เอามาบริการอะไรก็ไม่รู้ และเป็นปัญหาของคุณนะครับ ในครอบครัวทะเลาะกันแล้วเราต้องมาช่วยจัดการแก้ไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับ นี่นะฮะผมเป็นคนขายรถนะครับ ไม่ใช่เป็นทนายหรือว่าไม่ใช่เป็นคนคอยประนีประนอมเรื่องในครอบครัวของใครนะครับ ไม่อยากเสือกนะครับ ขออนุญาตที่ใช้คำพูดแรงๆนะครับ ผมแต่มันปวดหัวจริง ๆนะครับ นี่นะฮะรถขับขี่ดีจริงๆนะครับคันนี้เอาไปขับได้เลย ไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยถังแรกฟรีครับผมนี่นะฮะส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ จัดให้เลยนะครับ พี่ๆครับจัดให้เลยส่งฟรี 100 กิโลเมตร หลัง 100 กิโลคิดตามจริงนะครับ ตกกิโลละ 20 บาทตามค่าสไลด์นะครับผมนี่นะฮะอยู่ไกลส่งแพงอยู่ใกล้ส่งถูกอยากมาเอาเองมาเอาเองที่ร้านได้เลย ไม่อยากมาจำมาลองที่ร้านได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลอยากมาถ้าจะให้ส่งต้องมีมัดจำนะครับเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับผมนี่นะฮะ ผมปล่อยมือขับนะครับ ผมปล่อยมือขับนะครับ ถนนแบบนี้นะฮะวิ่งอยู่ 70 กิโลเมตรนะครับ จะวิ่งไม่เกิน 80 กิโลเมตรตามกฎหมายกำหนดนะครับ ลองดูเส้นข้างหน้านะครับ มันโค้งไปโค้งมานะครับ นี่นะฮะ ปล่อยมือขับนะครับ อันตรายแต่อย่าหาลอกเลียนแบบนะครับ แต่ผมจะบอกว่ารถโครงสร้างมันไม่มีเสียนะครับ ผมนี่นะฮะ ผมเร่งไปแล้วครับ นี่นะฮะ โครงสร้างไม่มีเสียนะครับ ผม ถนนมันไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นนะครับ แต่โครงสร้างไม่มีเสียแน่นอนนะครับ ผมนี่นะฮะปล่อยมือสบายๆเลยนะครับ ผมนี่นะฮะหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย คุณจะได้ไม่พลาดรถดีๆที่เรานำมาเสนอญาติหารถอยู่แชร์ออกไปแชร์ให้เขาได้รับรู้แชร์ให้เขาได้ซื้อ รับรองคุณไม่โดนด่าแน่นอน ขอบคุณครับ